เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงกันด้วยฮะอยู่กับลุงมาริโอคนเดิมเพิ่มเติมคือมาเล่นสเก็ตบอร์ดกันอีกแล้วฮ่าอยู่กันใน Garena Blockman GO กลับกันมาแล้วฮะกับ Blockman GO เกม sandbox สุดเฟี้ยว ที่หลายคนเล่นแล้วก็ต้องร้องว้าวเอ้ สำหรับใครอยากเล่นนะ สามารถโหลดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เล่นได้ทั้ง Android iOS และคอมนะครับหรือ พี ซี นั่นเองนะจ๊ะ ก่อนจะเล่นกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ map ที่เราจะเล่นในวันนี้มีชื่อว่า Demon Hunter ฮะเป็น map ของอนิเมะดาบพิฆาตอสูรนี่ และแล้ว map อนิเมะก็เริ่มมาเลยฮะใน Blockman GO ผมรอคอย map วันพีซใน Blockman GO อยู่นะท่านผู้ชม ใครที่ชอบสร้างโกงสร้างเกมนะก็มาได้เลยครับผมเพราะว่า Blockman GO เนี่ยเขาเปิดให้สร้างเกม Create map ของตัวเองได้ด้วยนะจ๊ะส่วนใครอยากจะติดตามข้อมูลต่างๆของ Blockman GO ก็สามารถกดไลค์แฟนเพจ Blockman GO ไว้ได้เลยนะครับ มีกิจกรรมมากมายแจกของกันตึมนะครับชวนพงเชิญเพื่อนมาเล่นกันได้ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไป let's go Demon Hunter แย่ไปโคตรเท่เลยเซนอิสึอุ้ยตัว main กูด้วยไงเฮ้ยมันมีชุดแบบนี้ขายไหมเนี่ยอยากได้เฮ้ยมาถึงเราเจอกับอิโลโกดากุฮะ <laughs> ท่านอาจารย์ของเราเองเขาบอกให้เราใส่ hunter ก่อนมาลาตุสลุกตุยนะโอเคนี่น่าจะเป็นลูกน้องเราอ๋อเกมนี้มันเล่นคล้ายๆพวกอนิเมะไฟตรงไฟเต๋ออะไรพวกนี้เอง equip ไปเลยมาถึงกูก็มีลูกน้องคนแรกแล้วฮะวัยรุ่นมาริโอกูนี่เลยลูกน้องกูไหนดูดาบมึงดิเฮ้ยพี่ดาบมึงเท่เกินไปหรือเปล่า ใช่เดี๋ยวนี้ดาบปรับอสูรจริงปะเนี่ยเฮ้ยมึงดูวัยรุ่นสไปเดอร์แมนก็มีเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่มันมีเซนส์ด้วยเฮ้ยเฮ้ยแล้วคนนี้มีทันจิลงทันจิโหลเฮ้ยอิโนสุเกะแม่งดาบโคตรเท่ เขาบอกว่า quest เนี่ยให้เราปาจัดการ dummy สิบตัวโอเค dummy ไปเลยน้องจัดการให้กูหน่อยปาบอุ้ยแค่ดาบแรงนะเนี่ยฟันทีเดียวพังเลยดู ชูจะชูลาปาเปียแล้วเราก็สามารถกดท่าให้กับนี่ตัวละครเราได้ด้วยเย้ไม่มีสปินด้วยป่ะเฮ้ยกูต้องได้แล้วป่ะชิโนบุงชิโนบุเว้ย พูดปุ๊บได้ปั๊บเลยชิโนบุแล้วก็หมุนได้อีกสองนาทีเฮ้ย เกมนี้ทำไมเกมนี้ทำไมวงล้อมันหมุนเร็วจังเลยพี่โอเคได้อิซากุโอเคใส่ไปเลยเอ้ยใส่ได้สามตัวนะท่านผู้ชมนะส่วนนี้ก็ equip เงินมาโอเคครับวัยรุ่นชิโนบุจัดการเลยบัวลาชุลาปาเปียอุ้ยไม่โคตรเร็วเลยแม่งฟันโคตรแรงกันดูดิ เฮ้ยไอ้ดีนี่ดวงดีนะเนี่ยลุงมาริโอทำไมมึงดวงดีจังวะจัดการ dummy ไปเลยเราจะกวาด dummy ให้หมดที่นี่หวดไปโอเคตีเสร็จแล้วฮะให้เราไปคุยกับท่านอาจารย์ของเราเว้ยท่านอาจารย์หน้าตาเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยเหมือนเหมือนในรูปเลยนี่แหละฮะที่เขาบอกว่าตัวจริงกับในบัตรประชาชนหน้าตาไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันจริงๆด้วยฮะกดเคไปเลยครับเราจะได้เงิน หนึ่งพัน ต่อไปเขาจะให้ดู Daily Quest มีอะไรอีกไหมท่านอาจารย์เมื่อไหร่ผมจะได้ใช้ป่าได้ท่านอาจารย์โอ้ยเขาจะสอนเรา summon ฮะสุ่มกาชาออนไลน์สุ่มครั้งละห้าร้อยตอนนี้เรามีเงิน สามพันเจ็ดร้อย เอส เอส อาร์ เนี่ยก็คือคู่ซันฮะ เอส อาร์ น่าจะเป็นชิโนบุ อาร์ เนี่ยน่าจะเป็นเนซึโก้ฮะเอ้ยแล้วเซนิสึกว่าเฮ้ย บ้าบเกลือแดกเกมมิ่งเปิดไปเลยเปิดรัวๆเลยมาเออเอาไอ้ตังค์หมดไปเลยเออเออได้ตังค์มาอีกเอาอีกเอาอีกเอาเงินหมดอะนี่ไงได้มาแล้วอิโนสึเกะเอ้ยได้เซนอิสึด้วยตึงเกินไปหรือเปล่าเอาออกเลยพวกกระจอก <laughs> ทีใส่เลยฮะนี่วัยรุ่นตัวตึงมาเลยครับผมสามสหายสไตล์ไวโอลินและตอนนี้เรามีนักล่าอสูรถึงสามคนแล้วเฮ้ยโคตรตึง ต่อไป quest หลักเขาบอกว่าให้เราไปจัดการบิ๊กดัมมี่อะมานักล่าอสูรของข้า <laughs> ลุงมาริโอจะพาพวกหนูไปจัดการดัมมี่เออจัดการเลยโอ้ไปวิ่งเร็วกว่าเจ้าของมาดี <laughs> สิบห้าตัวลุยยาวๆ เฮ้ยแต่ว่าเกมนี้เติมได้ปะครับพี่เออดูก่อนดีกว่ามีอะไรบ้างมี gift code มี hunter โอเคมี shop นี่ไง shop เฮ้ยนี่อะไรอะ speed boost นี่ไง boost เอ็กพง เอ็ก พี ไง damage boost นี่เฮ้ยนี่เราสามารถซื้อตัวละครได้ด้วยชิโนบุกิยู เฮ้ยซื้อมูซันได้ด้วยผู้ชมเฮ้ยเอาแล้วนี่ไงใช้รูบิกได้เฮ้ยเฮ้ยจัดเต็มเลยดีกว่าอย่างนี้ขออนุญาตเติมสักแสนหนึ่งนะเอาเงินมาสักแสนหนึ่งก่อนเลยซื้อเออ ได้มาแล้วแล้วก็ซื้อนี่ด้วย ดอกดอกอะไรวะเนี่ยดอกทันไม่ใช่กูนึกว่าทานตะวันไม่ใช่ red lily นะฮะสามร้อยรูบิกจัดไปวิถีบ้านรวยเกมมิ่งจากนั้นเราก็เอาเงินที่ได้เนี่ยมาซื้อพวกของต่างๆอย่างเช่นเฮ้ยเนี่ยมันสามารถซื้อพวกทันจิลงทันจิโร่ซื้อเนซึโกะได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวละครเยอะเลยนะเนี่ยไม่เป็นไรค่อยๆรีวิวไปเอาพวก boost อะไรพวกนี้ก่อนแล้วก็นี่เลยพวกดาวมง damage นะเอาให้หมดเลยแล้วก็ตัวละคร เรามีร้อยเดียวเองเหรอเอาตัวไหนได้บ้างเนี่ยเอากิยูไหมตอนนี้เรา boost damage มาแล้วท่านผู้ชมไม่โคตรแรงตีทีละพันนะกูบอกเลยเฮ้ยแรงเกินไปหรือเปล่ามึงดูดิหัวทีหนึ่งพังเลยกูยังไม่ได้เห็นท่าของพวกนี้เลยเนี่ยแม่งตีแรงเกินไป <laughs> แรงเกินไปจริงๆอะ หัวทีหนึ่งพังหมดเลยปาบไอ้น้องตรงนั้นพี่ขอนะปาบ <laughs> วิ่งตีหมดทุกอัน <laughs> กูยังชอบโอเคแล้วเราก็เคลียร์ที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะโอ้ยวิ่งช้าจังเลยอะพี่เฮ้ยวิ่งช้าแบบนี้ผมไม่ชอบเลยซื้อเหรียญมาดิแล้วก็เพิ่ม speed boost ตัวเองหน่อยห้าหมื่นมาให้กูนั้นได้เดินเร็วๆหน่อยเออมันต้องเดินเร็วอย่างนี้ดิวะไอ้ลุงมาริโอกูเลยนะเว้ยส่ง quest ก่อน รับ quest ต่อไว้เราได้ทันจิโร่มาแล้วท่านผู้ชมเฮ้ย หน้าตาไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่นะแต่มันเท่เท่กว่าตัวจริงเยอะเฮ้ยมึงจะให้กูถอดเหรอเป็นไปไม่ได้โอเคแล้วเราก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเออมันสอนเราอัปเกรดอะแต่แต่ก็ไม่ไม่ no no เราเอาเซตเดิมอยู่แล้วโอเค ต่อไปเขาบอกให้เราไปหาเงินเหรอหาหาเงินได้เท่าไหร่แปดร้อยเหรอนี่ไงพี่เดี๋ยวกูหาให้ดูแปดร้อยนะแป๊บเดียวเนี่ยตีนี่มีกี่ตัวก็ได้หมดแล้วเนี่ยแปดร้อย โคตรแรงกูตีอ่ะขอนะน้องนะพี่ขอนะเนี่ยเออพี่ขอพี่ขอพอดีพี่รีบอ่ะพี่ทำเวลาอยู่น้องเอออันนี้กูก็ขอเด้อป้าป้าฟันให้หมดอ่ะ <laughs> เอาหมดเลยจังหวะนี้ผมเอาหมดเลยโอเคครบแล้ว โคต <laughs> รง่ายเลยพี่โอเคต่อไปเนี่ยเราต้องไปเมืองต่อไปแล้วนะว้าว <laughs> ไปจัดการดัมมี่ที่เมืองต่อไปกันดีกว่าเออเมื่อไหร่เราจะได้เจออสูรวะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงมีเนื้อเรื่องด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมีถึงภาครถไฟเลยนะอุ้ย เอาจริงเกมจริงเกมเฟี้ยวเกมเฟี้ยวมาแล้วจ้าที่นี่คอยเราจัดการดัมมี่ยี่สิบตัวฮะโอเคไม่ขนามือเฮ้ยว่าอย่างนี้เราเอาเทพทูสุดๆไปเลยไหมเออ จัดแล้วจัดให้สุดไหมหาตัวละครไหนดีอะเนี่ยอันนี้คือระดับ legend ใช่ไหมเนี่ยส่วนอันนี้เป็นระดับ mythic เนาะที่เราเห็นโอเค งั้นขอเติมอีกสักรอบหนึ่ง เออแล้วก็อีกสักรอบหนึ่งเฮ้ยกูหมดตังค์ออนไลน์เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแบบเนี้ยเฮ้ยเพราะว่าอยากได้มูซันตัวเดียวเลยมูซันกูว่ามีมูซันตัวเดียวก็น่าจะแบบแบกได้ทั้งเกมเลยเนี่ยนู่ยโคตรเท่ เฮ้ย วัยรุ่นดิ้งดิ้งดองเอาออกไปมูซันเข้ามาเพื่อนเออมาดูดิว่ามูซันนั้นโกงหรือเปล่า ไปดูดิปาบดูเฮ้ย damage โคตรโกงทีเดียวแตกทีเดียวแตก น่าจะแบกได้ถึงด่านสุดท้ายอะกูบอกเลยโอเคมาทำ quest เสร็จแล้วมาคุยกับซอบีโตของเรากันหน่อยแล้วกัน <laughs> หน้าตาไม่เหมือนเช่นเคยฮะ <laughs> แต่ใกล้เคียง quest ต่อไปคือทำให้เราเลเวลสิบเฮ้ยนี่นี่มาตีนี่ดีกว่าหินหินหินที่ไม่เหมือนหินเลยพี่โอเคมูซันกูตบมึงดูมูซันกูตบทีนึงปาบปาบ <laughs> เฮ้ยใช้ skill ชิโนบุมา ทันจิโร่ปาบปาบปาบอุ้ยยะเข้ skill โคตรเท่ปั๊มพังพังเลยทันจิโร่อะไรวะเซนที่สื่อดิเฮ้ยได้เห็น skill แล้วฮะเมื่อกี้มันโคตรอลังการใช้ได้เลยเนี่ยโอเคฟาร์มต่อไปฮะโอเคมาเลเวลสิบเรียบร้อยแล้วคุยกับโซบิโตะ เขาบอกว่าให้เราไป พี พี ฮะอุ้ยวัยรุ่น พี พี ใครมันจะแข็งแกร่งกว่ากูฮะมึงดูโอ้โห มึงดูคู่แข่งกูด้วย <laughs> มันจะสู้กูได้ยังไงวะกูถามจริงฮะ มาไอ้หนุ่มมึงมา ไอ้หนุ่มมึงทำอะไรเนี่ยสามตัวเมื่อกี้มึงเต้นทำไม <laughs> เอาเอาเสร็จแล้วเฮ้ยกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอ้ามันยังไม่เห็นตีกันเลยพี่เกมมันเหรอ <laughs> กูอยากเห็นฉากมันทุบกันอะไม่เห็นมันทุบกันเลย โอเคนี่น่าจะให้เราไปตีหินนะไปไปไปตีหินตีหินไอผมอยากจะ อยากจะ พี พี อีกรอบอ่ะพี่ขอ พี พี เออมันต้องเจออะไรอย่างนี้ดิวะมาดิพวกมึงเอ้ยนี่ไงหวดกันแล้วหวดกันของจริงมาดูที่ใครจะชนะมึงคิดว่าใครชนะมึงดูทีมกูด้วยบัวปลาบัวลาซับลัมลัมลัมเบ้นี่ไงนี่ไงหายหมดเลย <laughs> โดนมุสันตัวตึงกูดูเต้นด้วยเต้นโชว์เออเยาะเย้ยไงเออเต้นซ้ำศพ ตีหินก็พี่ตีหินตีหินเร็วเฮ้ยพวกมึงเร็วตีหินเร็ววิธีตีหินแบบรวดเร็วทันใจสไตล์สุลต่านปาบปาบปาบใช้ skill ปาบปาบปาบพังหมดพังหมดเลยเฮ้ยมันโคตรเจ๋งเลยว่ะเฮ้ยโอเคครับทุกคนครับเหมือนตอนนี้ผมจะต้องย้ายไปที่ต่อไปแล้วฮะ ที่ต่อไปของเราคือการเข้าสอบนะเนี่ย <laughs> นั่นตัวเหี้ยวเนี่ยเฮ้ยอันนั้นเรียกอสูรหรือเปล่าครับพี่ฮะกูว่าหน้าตาเหมือนไม่ใช่อสูร <laughs> เดี๋ยวนะกูว่ากูว่าเริ่มเริ่มเริ่มผิดเกม small demon หน้าตาไม่เหมือน demon เลยนะพี่งั้นกูเอาบอสก่อนเลยละกันมาเฮ้ยตอนนี้เรามีซาบิโตะมาเข้าทีมด้วยนี่ใช้ skill ไปเลยเจอมุซัน skill ไปทีเดียวก็ได้แตกบุหลับบุ่มหายหาย <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่กูมาสอบ hunter จริงใช่ไหมครับเนี่ยพี่ <laughs> มึงไม่ได้หลอกกูมาใช่ไหมแต่เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือคนที่จะมาสอบเออเป็นนักล่าอสูรให้เราใช่ไหมพี่แต่ดู <laughs> ทำไมหน้าตาเป็นเนี่ยนะเฮ้ยเฮ้ยหน้าตาในรูปโคตรสวยเปิดมาหน้าตายังแก่ โอเคกูต้องจัดการพวก creeper พวกนี้ก่อนนะท่านผู้ชมขออนุญาตจัดการแป๊บไอ้ตรงนี้มี big demon ด้วยท่านผู้ชม ตัวอะไรวะเนี่ยหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ใช้ skill ไปดิจัดการมันบุมบับซัมเบ้โอเคหายเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยกูเจอบอสแล้วท่านผู้ชมเออมันต้องอย่างนี้ดิวะมันต้องบอสตัวนี้ใช่เลยเยี่ยวนี่แหละไอ้น่าเกลียดน่ากลัวที่มันอยู่ในการสอบ hunter จัดการมันเลยเลือดห้าแสนใครจะไปกลัวกูมีมูซันนะเว้ย จัดการมันเออเอาเลยถล่มมันเลยกูอยากรู้เหมือนกันว่ากูจะได้ตังค์เท่าไหร่จัดการตัวเนี้ยกูหวดไปเลยใช้ skill ปะบุละปะเปียมุมบอมซัมเบ้ไหลไหลไหลเลือดไหลเลือดไหลเจอ skill มูซันทีเลือดไหลเลือดไหลบุ้มระเบิดระเบิดเออหายหายอุ้ยแต่โมเดลตัวนี้สวยนะเนี่ยแต่มันมาอยู่ผิดที่ไปหน่อยมาอยู่กับไอ้โมเดลกากากอันนี้ โคตรนรกแดกเลยกู โอเคเรียบร้อยฮะตาย อ่ะสำหรับแบบนี้ผมว่าอยู่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเออก็ถือว่าดีนะคล้ายๆ Anime Fighter นะครับใครอยากจะลองเล่นก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับมาเล่นกันดูฮะ map Demon Hunter นะครับโอเคลุงมาริโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป